สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ แปดสิบ ในช่องของมิ้นแล้วในครั้งนี้มิ้นจะมาทำคลิป Reaction Official Teaser ของซีรีส์เรื่องหวานใจผู้ใหญ่จอม My Sweetheart จอมค่ะ เย้ โดย teaser ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะเขาออกมาทั้งหมด สอง อันแล้วค่ะ โดยตัวแรกนะคะจะเป็นตัวของโยธิน ตัวที่สองนะคะจะเป็นของผู้ใหญ่จอมค่ะ ซึ่ง teaser ทั้งสองตัวนะคะก็มียอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านวิวที่เรียบร้อยแล้ว ปังมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เพลงประกอบซีรีส์ pilot แล้วก็ teaser ค่ะ เมื่อพันทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชม teaser พร้อมกันได้เลยค่ะ Let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ teaser แรกกันเลยค่ะ teaser นี้ก็ปล่อยมาตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนแล้วนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
มึงทำอะไรเพื่อนกู ไอ้โย กูเป็นครูมึงนะเว้ยครูเหี้ยอะไร มึงยังกล้าเรียกตัวเองว่าครูอีกเหรอ สัตว์นี่
ใครเริ่มก็เดือดนะคะ
จริงอะ
เมื่อไหร่แกจะหยุดสร้างเรื่องสักทีฮะเจโย แกคงจะต้องไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่ง
ที่ไหนอะพ่อ เมืองนอกเหรอ
ดีใจเกินแล้ว
เฮ้ย นี่พ่อพาผมไปไหนเนี่ย
พ่อจะส่งแกไปอยู่ที่โพชัย
คุณบอกมาดีกว่าว่าคุณทำความผิดอะไรมา เพราะท่าทางของคุณเนี่ยเหมือนคนที่หนีความผิดมา
คือพ่อแม่ผมอะให้ผมมาอยู่ที่นี่กับผู้ใหญ่จอมอะ
อย่างนั้นหมายความว่า
คุณเป็นคนที่นี่ใช่ไหม คุณก็น่าจะรู้จักผู้ใหญ่จอมนะ
เออก็ผม
คุณรู้ไหมครับ ว่าผู้ใหญ่จอมอะ โหดเหี้ยมแค่ไหนอะ
ขอโทษที่แนะนำตัวช้าไปนะครับ ผมชื่อจอมขวัญครับ
โยคือไม่ฟังอะไรผู้ใหญ่จอมเลยจ้า
ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสามเริ่มตอนแรกสิบหกพฤษภาคมนี้
อุ๊ยเสียงพ่อน่ารักมาก เดี๋ยวไปที่ teaser ตัวที่สองกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะ recap ความรู้สึกทีเดียวเลยนะคะ โอ้ หาไม่เจอแป๊บนึงทุกคน โอเคเจอแล้วเจอแล้ว วิวดีมาก
ที่นี่บ้านโพชัย ชุมชนท่ามกลางธรรมชาติ สงบ อบอุ่น สามัคคี
เปิดมาแบบสงบสุข
มีรอยยิ้ม จนกระทั่ง
ลูกของลุงโกเม่เขาย้ายมาอยู่กับเราเหรอครับ
อืม
คือพ่อแม่ผมอะให้ผมมาอยู่ที่นี่กับผู้ใหญ่จอมอะถ้าคุณอยากช่วยผมจริงๆอะคุณก็แค่พาผมไปส่งที่ท่ารถก็พอ
งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปขนส่งแล้วกันนะ
เอ็นดู
ขอบคุณครับ พ่อแม่ นี่คุณเป็นใครเนี่ย เฮ้ยทำไมต้องทำกับผมแบบนี้ด้วย แม่
ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม เริ่มตอนแรก สิบหก พฤษภาคมนี้
เอ็นดูมาก ก็หลังจากที่รับชม teaser ไปแล้วทั้งสองตัวนะคะ เราก็จะได้เห็นมุมมองของโยธินแล้วก็ผู้ใหญ่จอมค่ะว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง คือจากที่มิ้นไปฟังสัมภาษณ์ของนักแสดงมาคร่าวๆนะคะ ก็จะได้เรื่องย่อประมาณว่าโยธินเนี่ยเขาเป็นเด็กกรุงเทพที่มีความประพฤติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนถูกไล่ออกจากโรงเรียน คุณพ่อก็เลยส่งไปดัดนิสัยค่ะ ทีแรกโยธินดีใจมาก คิดว่าจะได้ไปดัดนิสัยที่เมืองนอก แต่ความจริงแล้วได้ไปดัดนิสัยที่บ้านนอกแทนค่ะ โดยที่ที่ให้ไปดัดนิสัยเนี่ยก็คือหมู่บ้านโพชัย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่จอมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะคะ แล้วก็ส่งไปอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่จอม เพื่อให้ผู้ใหญ่จอมช่วยดัดนิสัยให้เขาพฤติเนี่ยอยู่ในร่องในรอยมากยิ่งขึ้น แล้วคือทีแรกเนี่ยโยธินก็ไม่ค่อยชอบผู้ใหญ่จอมหรอกค่ะ เพราะว่าด้วยอายุที่ห่างกันไม่มาก คือในเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าโยธินจะต้องไปเรียนมัธยม ซึ่งความจริงถ้าประมาณมหกเนี่ยมันน่าจะประมาณสักสิบแปด แต่ว่าคือเหมือนเขามีเรื่องที่โดนพักการเรียน โยธินก็เลยอายุแบบยี่สิบขึ้นไปแล้ว ส่วนผู้ใหญ่จอมก็อายุยี่สิบเจ็ด อายุห่างกันแค่ หกเจ็ด ปี โยธินก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยชอบใจที่ทำไมให้คนที่อายุห่างกันไม่เยอะเนี่ยต้องมาคุมความประพฤติเขา ทำไมต้องมาบังคับให้เขาทำนู่นทำนี่ ซึ่งพอโยธินอยู่ที่หมู่บ้านโพชัยไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกดีต่อเพื่อนๆต่อชาวบ้านแล้วก็ต่อวิถีชีวิตของหมู่บ้านโพชัย แล้วก็เริ่มรู้สึกดีกับผู้ใหญ่จอม จากที่เขาเกลียดขี้หน้ากันก็เลยรู้สึกเอ้ยชอบพอกันขึ้นมา มันก็เลยเกิดเป็นความรักนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้เราก็จะมีปมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่อริในกรุงเทพของโยธินค่ะ คือเหมือนเขาไปก่อเรื่องก่อราวมาที่กรุงเทพ ถือว่าถือว่ามาอยู่ที่โพชัยเนี่ย แต่ก็ยังมีคู่อริตามมาอยู่ ก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าตรงนี้มันจะจบลงยังไง ส่วนตัวผู้ใหญ่จอมเขาก็จะมีคอนฟลิกต์ในเรื่องของแฟนเก่าค่ะ คือใน teaser เนี่ยเรายังไม่เห็นแฟนเก่าของผู้ใหญ่จอม แต่ความจริงเขามีแฟนเก่าชื่อพี่ทีทัศน์ คือพี่ทีทัศน์เนี่ยก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แล้วคือกลับมาหาผู้ใหญ่จอมทำไมไม่รู้ แล้วคือกลับมาในวันที่ผู้ใหญ่จอมกับโยธินเขา เริ่มจะรักกัน ก็เลยคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบคอนฟลิกต์ในเรื่องที่เราจะได้เห็นกันนะคะ แต่ว่ามวลรวมของเรื่องเนี้ยก็จะเป็นแบบ romantic comedy เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านโพชัย การเต้นแอโรบิก การดูแลชุมชนของคนเป็นผู้ใหญ่บ้านว่าเขามีหน้าที่อะไรบ้างที่ต้องคอยดูแลลูกบ้าน ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ยังอายุน้อยอยู่เลยนะคะ ซึ่งที่มิ้นไปฟังที่พี่เซนบอกเนี่ย คือก็มีผู้ใหญ่บ้านที่อายุน้อยจริงๆนะคะ แบบอายุไม่ถึงสามสิบปีก็เป็นอะไรที่ ว้าวซ่ามากๆ เพราะว่าสำหรับมิ้นเนี่ยคือภาพจำผู้ใหญ่บ้านก็จะอายุแบบ ห้าสิบ ขึ้นไป คือจะมีอายุหน่อย แต่ว่าพอเห็นว่าเออผู้ใหญ่บ้านมีแบบหนุ่มสาวเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องที่รู้สึกแปลกใหม่แล้วก็เป็นมิติใหม่ๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่มาบริหารหมู่บ้านเนี่ยก็จะเข้าใจ อะไรหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีจะฝากเกี่ยวกับซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอม สำหรับใครที่รู้สึกเหงาๆก่อนที่จะดูซีรีส์เนี่ย ทางค่าย Idol Factory เขาก็จัดรายการมาให้ค่ะ คือรายการ ภูเมนเซนเมาส์ค่ะ ก็จะเป็นรายการที่พี่ภูมิกับพี่เซนพิธีกร แล้วก็จะไปทำวิถีไทยในที่ต่างๆนะคะ อย่างมี อี พี แรกนะคะที่เขาไปจักสานกัน ส่วน อี พี สอง เนี่ยก็จะไปเลี้ยงควายค่ะ เลี้ยงควายตัวละ ห้าสิบ ล้าน ซึ่งได้ขึ้นขี่น้องเพชรลำโขงด้วยนะคะ คือแบบว้าวซ่ามากๆ แล้วก็ตอน อี พี สาม ค่ะ ไปทำข้าวต้มมัดกัน ส่วน อี พี สี่ อี พี ล่าสุดที่มิ้นดูนะคะ ก็ ไปทำข้าวหลามหนองมนกันค่ะ คือก็จะเป็นรายการที่ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตแบบไทยๆมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วส่วนตัวคือมิ้นก็รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมา แต่ว่า ทางบ้านมิ้นเนี่ยมิ้นไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ เพราะว่าที่บ้านของมิ้นทำเกษตรกรรมแบบว่าทำแบบปลูกผักทำสวน แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับท้องไร่ท้องนาหรือเกี่ยวกับจักสานอะไรพวกนั้นก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะคะ รายการนี้ก็เลยทำให้มิ้นได้เห็นวิถีชีวิตของ ชุมชนวิถีชีวิตชาวบ้านมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแถวบ้านมิ้นก็คือเป็นบ่อกุ้งบ่อปลา แล้วก็ที่บ้านมิ้นทำสวนก็ไม่มีเกี่ยวกับแบบเรื่องท้องนาเลยนะคะ รายการนี้นะคะก็มาตอนวันเสาร์ค่ะ เวลาสองทุ่มทุกคนก็ตั้งนาฬิกาปลุกเราดูได้เลยนะคะ มิ้นไม่แน่ใจว่าจะมีทั้งหมดกี่ อี พี แต่ว่าเป็นรายการที่ดีแล้วก็เป็นรายการที่ทำให้เราได้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ฝากทุกคนลองไปติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่งซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมนะคะ จะ on air ทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint กด ยี่สิบสาม ค่ะ สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของ Idol Factory เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม ทุกคนก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะไปดูรอบแรกพร้อมกับนักแสดงเนี่ยเป็น อี พี หนึ่ง ก่อนใครเพื่อนนะคะ เดี๋ยวมิ้นก็จะขึ้นรายละเอียดให้ตรงนี้เลยค่ะ คือทุกคนสามารถลองไปติดตามกันได้นะคะ เพราะว่าสามารถรับชมได้ฟรีเลย แต่ว่าวันนั้นเป็นวันอาทิตย์มิ้นคงไม่ได้ไปนะคะ ขอสละสิทธิ์ เดี๋ยวมิ้นก็จะรอดูสดอยู่ที่บ้านในวันที่ สิบหก พฤษภาคมกันค่ะ ก็ฝากทุกคนไปให้กำลังใจนักแสดงแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานกันเยอะๆนะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่น่ารักแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยยิ้มตามได้อย่างแน่นอน ก็จะเป็น ซีรีส์วายแนวที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราจะได้เห็นซีรีส์วายที่ดูเป็นลูกทุ่ง ดูเป็นท้องไร่ท้องนาอะไรเงี้ย ซึ่งปกติเราก็จะได้เห็นแต่แบบ อยู่ตามตึกอะไรเงี้ย คือพอได้เห็นแบบ ดูมีวิถีชีวิตชาวบ้านก็เป็นอะไรที่ทำให้เราได้รู้สึกแปลกตาแปลกใหม่ แต่มันก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับการ React ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากทุกคนรอติดตามมิ้น React ที่เต็มๆด้วยนะคะ